ข้าขอสั่งให้เจ้า จงสูญสลายและดับสิ้นไปจากโลกนี้
หนึ่งในหนังไทยที่อยากลองสัมผัสดูสักครั้งกับการใช้บาทหลวงมาปราบผี พร้อมผสมผสานประเพณีบรรพบุรุษหมอเหยา แต่พอมาดูหนังเรื่องนี้จริงๆกับรู้สึก ขัดหูขัดตาไปหมดตลอดช่วงแรกในการดู <laughs> อันนี้เพิ่งเริ่มคลิปนะเนี่ยจะด่าแล้วเหรอ เอาจริงๆคือมันปกติแหละครับของหนังผีไทย ไม่ว่าจะเป็นพวกการ jump scare เอะอะกระตุ้งแช่ใส่ sound ตุ๊บตับตุ๊บตับนี่เลยเป็นอีกหนึ่งหนังที่ดูแล้วรู้สึกได้เลยว่าอันไหนดีอันไหนแย่ และอันไหนที่มันมีดีอยู่ในตัวอยู่แล้วดันไปใส่ให้มันแย่ยิ่งกว่าเดิมซะอีก ซึ่งเราขอมาพูดข้อดีกันก่อนเลยดีกว่าอย่างตัวละครเอกของเราเจมส์จิหรือเปาโล โอ้โห จริงๆผมเป็นคนดูหนังแล้วไม่จำชื่อตัวละครนะ แต่ชื่อนี้มันโดนใจจริงๆ หนึ่งในบาทหลวงเมืองกรุงที่เข้ามาสู่ท่าแร่เพื่อกำจัดภัยแย่ๆจากพวกผีปีศาจซึ่งคนที่มารับบทก็ต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งเคยเห็นหนังใหญ่ของเขาเป็นเรื่องแรกนี่เหมือนกันนะแล้วก็แสดงออกมาได้ดีซะด้วย ไม่ว่าจะเข้าถึงบทบาท บุคลิกท่าทางดูเป็นมิตรสุภาพอย่างกับบาทหลวงจริงๆ พร้อมกับการต่อบทต่อไม้กับนักแสดงอีกคนที่รับบทเป็นหมอเหยา ซึ่งตัวละครนี้ผมจำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เล่นดีสุดๆในหนังเรื่องนี้เลย ดีขนาดที่ว่าไม่มี part หมอเหยานะ หนังเรื่องนี้มันจะไม่สนุกสำหรับผมเลยหนึ่งใน part โชว์หนึ่งใน part สร้างหนึ่งใน part ที่ smooth ดูดีดูจริง และจริงพอที่จะสะกดคนดูได้เลย confirm โดยคนอีสานภูไทยแท้ ที่ถึงแม้หนังจะมีองค์ประกอบส่วนอื่นแย่ ถ้าเปรียบเทียบเป็นวัตถุดิบนะ ถือว่าหมอเหยาเป็นวัตถุดิบชิ้นหนึ่งที่ดีพอที่จะทำให้เราอิน ให้เราชิมและอร่อยไปด้วยกับหนังได้เลย นอกจากนั้นก็เป็น part ของป้าแสงที่แบบแสดงแบบคนพื้นเพแท้ๆ ได้ดีจากร่างทรงสู่ท่าแร่ บอกเลยว่าคนนี้น่าสนใจครับผม สิ่งที่ผมเกริ่นมาหน้านี้อาจจะเป็นข้อดีพอที่จะจับต้องได้ เรามาดูข้อเสียที่พอจะจับต้องได้กันอีกดีกว่า เอาแบบว่ามาเริ่มกันเลย <laughs> เผือกหนึ่งในตัวละครที่ไม่รู้จะมีมาทำไม และเขาเป็นเหตุผลที่ผมต้องตั้งชื่อคลิปอย่างนี้ หนึ่งในตัวละครที่เหมือนจะรู้ทุกอย่างเป็นหูเป็นตาให้กับทุกคน แต่กลับเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ดันไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้น ขนาดตัวละครในเรื่องยังไม่กลัวผี และคนดูอย่างผมหรือหลาย ๆ คนที่รู้สึกจะกลัวผีได้ยังไงล่ะครับ ส่วนอีกคนนึงก็กายหยาบของปีศาจสุดๆ อย่างมาลี ซึ่งตัวละครนี้อาจจะไม่ได้แย่ แต่เป็นตัวละครหนึ่งที่มาเปลี่ยนแปลงหนังเรื่องนี้จริง ๆ คือตัวละครนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดในเรื่องนะ แต่เรากลับไม่อิน ถึงแม้จะมี lore เบื้องหลังประกอบว่าทำไมกันนะ ถึงเธอต้องมาอยู่ในสภาพนี้ แต่ตัวละครนี้ดันไม่มีมิติจนน่าใจหาย เธอเป็นเหมือนตุ๊กตาที่โดนปีศาจเอามายำเล่น แทนที่จะเป็นตัวละครที่เราน่าจะเอาใจช่วย น่ากลัว น่าขนลุก หรือรวมไปถึงน่าสงสารน่าเห็นใจ แต่ความจริงที่รับรู้ได้คือเวลามีซีนทีไรก็กระโดดลงหน้าต่างทุกทีจากความรู้สึกที่ผมสาธยายไปมันกลับรู้สึกไม่ได้เลยเพราะจุดนี้นี่แหละและคนสุดท้ายคนที่น่าพูดถึงมากที่สุดกับลุงมิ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 งน่าจะลุงมิงลุงมิงสักอย่างนี่แหละปอบประจำหมู่บ้านท่าแร่ที่ยอมรับว่าฮือฮาจากสงครามส่งด่วนจริงๆแล้วแกก็เปลี่ยนบทบาทจากคณิงกุ๊กมาสู่ลุงมิงปอบท่าแร่นอกจากบทต้นเรื่องกับท้ายเรื่องที่แกได้โชว์ของแล้วเนี่ยส่วนตอนกลางเรื่องนั้นก็กลับกลายมานอนเป็นผักนั่นแหละครับก็คือตลกดีนะที่เราพูดถึง part คนแต่ดันแบ่งออกเป็น3-3ทั้ง part คนดีและ part คนแย่ได้เลยทีเดียวแต่นอกจาก part มนุษย์แล้วนั้นหนังก็ยังคือหนังผีซ้ำๆเดิมๆที่ขยี้ให้คนกลัวไม่ฉากแหวกก็ jump scare ที่มันเป็นมุกเก่าๆและมันน่าเบื่อ sound effect หรือ sound เพลงที่มันประกอบฉากดันกดให้หนังเรื่องนี้ดูแย่ลงซะงั้นถ้านับจากปัญหาทั่วไปอย่าง jump scare การบิ้วการยัดลงมาในฉากฉากหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นทั้ง part ดราม่า part สยองขวัญจริงๆผมมองว่า part พวกนั้นเป็นปัญหาที่ยิบย่อยเลยล่ะครับถ้าเปรียบเทียบกับฉากที่มันทำออกมาดีๆ present สวยๆและสามารถสร้างความกดดันหรือสะกดคนดูได้นั่นคือฉากพิธีกรรมหมอเหยาครับผมซึ่ง part นี้เป็น part ที่ผมชอบมากจริงๆมันเป็นการ present พิธีกรรมร่ายรำที่สวยงามน่าสนใจพร้อมกับดนตรีอีสานไทยที่บอกได้เลยว่าสะกดคนดูได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นความเพราะที่อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดหรือบวกกับท่าร่ายรำที่สวยงามแต่อยู่ท่ามกลางของปีศาจนี่เป็น part หนึ่งที่ผมชมแล้วชมอีกถ้ามีฉากมีซีนนี้ขึ้นมาทีไรผมจะตั้งใจดูมากแต่ sound effect ยังไม่พลาดที่จะเอามาผสมปนเปจนฟังไม่รู้เรื่องพูดง่ายๆก็คือบิ้วเกินขอบเขตเสน่ห์ที่มันควรจะมีกลับกลายแบบหลุดลุ่ยไปหมดเลยทั้งที่การถ่ายทำการ present ของเขาออกมาดีแล้วแท้ๆดันมาแย่เพราะยัด sound effect เยอะเกินไปคือ ไม่รู้ว่าเขากลัวคนไม่กลัวหรือไงมันน่ารำคาญซะด้วยซ้ำเสียดายของดีๆที่นำมาป่นปี้ซะหมด
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เต้าต้นเมื่อเมืองเต้าแม่เมื่อเมือง
ท่านมิคาเอลอัตลักษณ์ทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และจงเป็นที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจ
นี่อาจจะเป็นเหตุผลดีๆจากหนังเวเพอร์ที่เขาสามารถสร้างความอึดอัดสร้างความระทึกขวัญโดยที่ไม่ต้องใช้ sound effect เยอะขนาดนั้นได้เลยแค่ใช้ตามจังหวะของหนังก็พอจากหนังท่าแร่ที่ผมเห็นตัวอย่างแรกแล้วรู้สึกถึงร่างทรงมากแต่พอไปดูแล้วมันสู้ร่างทรงไม่ได้เลยด้วยซ้ำเอาละครับเราสาธยายใน part ดีไปแล้ว part ไม่ดีไปแล้วแล้วก็ part ที่ควรจะดีแต่ทำไม่ดีไปแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอตัวนี้กันแล้วล่ะครับผมจากที่ผมดูหนังเรื่องท่าแร่เป็นหนังที่ผมพูดจากใจเลยว่าตอนดูแทบไม่สนุกเลย part ที่ดีมันก็มีแหละแต่ part ที่ไม่ดีมันเยอะกว่าจนมี part หมอเหยาเข้ามาแต่ก็อย่างที่กล่าวไปแหละครับถ้าไม่มี part หมอเหยาหนังเรื่องนี้ก็ไม่สนุกเลยสำหรับผม จากหนังที่รู้สึกเบื่อหน่ายมาตั้งแต่ต้น จนเกือบจะจบมาสู่หนึ่ง part ที่ขนลุกซู่และชอบมากๆในหนังเรื่องนี้นั่นก็คือพิธีกรรมครั้งสุดท้ายในการตามหาคนครับ คือมันเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับไข่ แล้วก็เครื่องไหว้ผีบรรพบุรุษ ซึ่ง part นั้นที่เขานำเสนอมาผมไม่รู้สึกกลัวเลย แต่กลับรู้สึกว่ามันว้าวและอบอุ่นมาก จากคำกล่าวที่ว่าคุณนับถือพระเจ้า ส่วนเรานับถือผี ผมยกให้นี่เป็นหนึ่งในฉากที่กู้คืนศรัทธาแห่งท่าแร่ได้เลยจริงๆ จากพิธีกรรมลำหมอเหยามาสู่แคนเพลงเขาลำสู้ผี โอ้โห ดีมากๆ เป็นหนึ่งใน part ผีบ้านประจันหน้ากับผีฟ้าที่ไม่ได้อลังการอะไรเลยนะ แต่ตื่นตาตื่นใจสุดๆสำหรับหนังเรื่องนี้ นี่ถือเป็นจุดที่เพิ่มคะแนนให้หนังเรื่องนี้จากคะแนน 5-6 มาสู่คะแนน 7 เต็ม 10 จนได้กับท่าแร่ที่มีในเกณฑ์ความหมายว่าดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ครับผม ความชอบใครความชอบมัน แต่ถ้าคุณดูมาแล้วผมไม่รู้ว่าคุณจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกแล้วว่า ถ้าเขาทำดีก็ทำได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของท่าแร่ครับผม โอเค คือ <laughs> หลังจากสาธยายมานี่จะเป็นช่วงบ่นซะหมดจริง ๆ หลังจากที่ผมชมไปไม่ว่าจะเป็นหมอเหยาหรือบาทหลวง part ระหว่างทางมันก็มีสนุกบ้าง ชวนจิ้นบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับผม มันก็คือ part ที่ดีในส่วนที่เราพอแบบกล่าวรวมๆตอนต้นไปได้แล้ว แต่หลังจากนั้นล่ะ ตัดไปใน part สยองขวัญก็ไม่ได้สยองขวัญขนาดนั้น ผมเลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันขาดขาดเกินๆ และความน่ากลัวที่มันรู้สึกว่าถ้าไม่ jump scare ก็ทำอะไรเราไม่ได้เลย เราเป็นว่านี่ก็ถือเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ part พิธีกรรมเด่นมากๆ สวยงามมากๆ ดูดีมากๆในการถ่ายทอด เอาละครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอตัวนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ถูกใจกดไลค์ติดใจกด subscribe ติดตามคลิปใหม่ช่อง My Movie List คลังหนังคนธรรมดาสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อน See you goodbye ครับผม ว่าเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่า ไว้มี เฮ้ยไก่มันอะไรของมันจะขันขนาดนั้นจับต้มแม่งเลย